กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ <coughs> พบกับผมช่างดิเรกนะครับ วันนี้มีสินค้าใหม่มานำเสนอครับ วันนี้เป็นแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆครับ สีสันยังสดใสอยู่นะครับ ชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ สีสัน สดใสนะครับคันนี้ ดูสภาพรอบคันนะครับ รถยังเดิมๆนะครับคันนี้ ท้าย ยังไม่ได้แกะนะครับ เพลาหลังยังไม่แกะครับผมคันนี้ ภาพรอบคันครับ ยางเดิมๆมากับรถนะครับ เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ เครื่องครับ สภาพรอบคันนะครับผม เครื่องยังเดิมๆครับ ยังไม่เคยแกะนะครับ ท่าน ใดที่กำลังมองหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อู่จักรพงษ์เจริญแทรกเตอร์ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ช่างดิเรกครับผม